สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำโครงงานเรื่องปูค่ะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวด้วยเรากันเรามาร้องเพลงด้วยกันก่อนค่ะ เพลงจับปูดำหนึ่งสองสามจับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยชะลอยลอเด ชะโอ ละเฮนอนเป หลับไป ชะโอละเฮนอนเปหลับไป ปูดำขยำปูนา จับปูมาหาปูทะเล สนุกจริงเอ่ยชะลอยนอนเป ชะโอละเฮนอนเปหลับไป ชะโอละเฮนอนเปหลับไป ผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามหนูมาเลยค่ะ สวัสดีพลิต
สวัสดีออนเวลา
นี่คืออะไรหรอ
นี่คือชนิดและประเภทของปู ปูมีสองประเภท คือปูน้ำจืดและปูทะเล ปูน้ำจืดประกอบไปด้วย ปูนา ปูลำห้วย ปูน้ำตก ปูป่า ปูทะเลประกอบไปด้วย ปูม้า ปูอันก้า ปูตั๊กแตน ปูดำ และปูขนครับ
สุดยอดไปเลยพลิตบ๊ายบาย สวัสดีนรพันธ์
สวัสดีอวรา
นี่คืออะไรหรอ
นี่คือที่อยู่อาศัยของปู ปู ปูนาอาศัยอยู่ที่นา ปูน้ำตกอาศัยอยู่ที่น้ำตก ปูป่าอาศัยอยู่ตามป่าชายเลน ปูลำห้วย อาอาศัยอยู่ตามลำคลองน้ำส่วนปูทั้งหมดนี้ ปูจะอาศัยอยู่ที่ทะเล อวลาอวลาเราไปดูลักษณะของปูกันเถอะ นี่คือหนวดปู นี่คือกล้ามปู นี่คือกระดองปู นี่คือขาปู นี่คือปากปู นี่คือตาปู นี่คือท้องของปูตัวผู้ นี่คือท้องของปูตัวเมีย ท้องของปูตัวผู้จะลักษณะเล็กๆ ท้องของปูตัวเมียจะลักษณะกว้างและใหญ่กว่าลักษณะของท้องปูตัวผู้
สุดยอดไปเลยนรพันธ์บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีนันนิชา
สวัสดีอวลา
นี่คืออะไรเหรอ
นี่คืออาหารทำมาจากปู อันนี้คือยำวุ้นเส้นปู อันนี้คือข้าวผัดปู อันนี้คือไข่เจียวปู อันนี้คือส้มตำปู ทั้งหมดนี้มีวิตามินและมีแคลเซียมด้วย ส่วนทางด้านนี้คือที่อสองทับหนึ่งชอบคือไข่เจียวปู และเธอชอบอะไรล่ะ
ฉันชอบไข่เจียวปู
และเธอชอบมากไหม
ชอบมาก
อวลาอวลาเราไปดูที่ฉันไปแหล่งเรียนรู้กันเถอะ นี่คือฉันไปปล่อยปูลงทะเลและฉันได้จับปูด้วย ฉันก็จะเจ็บตรงมือหน่อย เพราะว่าปูมันจะมีแหลมแหลมจิกฉันน่ะ
วันหลังต้องระวังนะ
โอเค
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดี
สวัสดีอวลา
นี่คืออะไรเหรอ
นี่คือรอบจากปู เดี๋ยวเราดึงให้ดูเลยไหม
ได้
ค่อยๆดึงนะ อวลาอวลาเราไปทำอาหารปูที่บ้านกันเถอะ อุ้ยไหวไหมเนี่ย
โครงงานเรื่องปูวันนี้ เพื่อนๆอนุบาลสองทับหนึ่งชอบมากเลยค่ะ ได้ความรู้มากมายเลย สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอโครงงานเรื่องปูแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะสำหรับอนุบาลสองทับหนึ่งนะคะ โครงงานเรื่องปูค่ะ มื้อกลางวันนี้นะคะ ถ้ายังไม่รู้จะรับประทานอะไรนะคะ เชิญชวนที่ห้องสองทับ